ครับหลังจากปั่นมานะครับจากสุวรรณภูมิ ประมาณ 8 ถึง 9 กิโลนะครับฝั่งนู้นนะครับ เป็นถนนลาดยางใหม่อย่างดีแต่มาถึงตรงนี้ นะครับเป็นถนนลูกรัง ครับลูกรังยังไม่ทำ กำลังจะดำเนินการ กิโลที่ 9 นะครับ ก็จะถึงสระสี่เหลี่ยม มีหลายท่านนะครับ เป็นชาวทุ่งกุลา แถวอำเภอสุวรรณภูมิไม่รู้จักสระสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็จะขอนำเสนอ สระสี่เหลี่ยมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ กลางทุ่งกุลานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าท่านมาจากสุวรรณภูมิจากตลาดสุวรรณภูมิมุ่งหน้าลงทางทิศใต้ นะครับก็จะพบกับ สระสี่เหลี่ยมนะครับ ผ่านโรงเรียน เมืองสุวรรณภูมิ เข้ามานะครับ มันจะมีนิทาน ของทุ่งกุลาซึ่งปรากฏเรื่องของสระสี่เหลี่ยม เรื่องของ กู่พโกนา เรื่องของ กู่กาสิงนะครับ เป็น เรื่องของนกอินทรีนะครับ พอมาถึง สระสี่เหลี่ยม ก็จะมี ศาลให้ท่านสักการะบูชา ซึ่งตอนไปผมได้แวะ สักการะบูชาไหว้แล้วนะครับ ขอพรในการเดินทางในทริปนี้ ให้ตลอดปลอดภัยนะครับผมขออนุญาต ลงไป ข้างหน้านะครับ เพื่อที่ท่านจะได้พบ กับศาล เจ้า ที่ปกป้อง ทุ่งกุลาแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะขอย้อน คืนนะครับ สระสี่เหลี่ยม นี่เป็นขอบของฝั่ง สระสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นบ่อน้ำ สี่เหลี่ยมจริงๆแล้วครับ ใหญ่โตมโหฬาร เก็บกักน้ำไว้ใช้ เป็นน้ำ อุปโภคและบริโภคของหมู่บ้านสระโพนทอง แล้วก็หมู่บ้านละแวกข้างเคียงนะครับ มี ประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วทางนี้ก็จะมุ่งหน้าลงทิศใต้นะครับ ป้ายด้านหน้าเลี้ยวขวาอีก2 กิโลเมตรบ้านโนนสมบูรณ์ ลงทิศใต้อีก2 กิโลเมตรเช่นกันนะครับ เป็นบ้านสระโพนทอง ครับพบกับบ้านสระโพนทองในทริปหน้าครับสวัสดีครับ PaiDoo ออนทัวร์ครับ